นะครับ อันนี้ ทางหน่วยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็
ครับขณะนี้ภาพบรรยากาศในการส่งมอบ
ให้ความสำคัญ นะครับ
พลทหารนะครับ
ให้ความสำคัญ
วันนี้ สิบห้า พฤษภา
ที่จะป้องกันนะครับ ที่จะป้องกัน
ทหารออนไลน์นะครับ
ลูกหลานของท่าน
แต่ละหน่วยแต่ละกองพัน
ไม่ให้เกิดอันตรายจาก
จะมารับกันที่สโมสรนายทหารวันนี้
โรคระบาดโควิดสิบเก้า หรือว่าโรคลมร้อน
เป็นการมามอบตัว
นะครับ อันนี้เราก็มีมาตรการที่ป้องกันตามหลักของ
เข้าไปเป็นทหารนะครับ
สาธารณสุขอย่างเข้มงวดนะครับ
วันนี้ครบรอบวันที่
ท่านไม่ต้องกังวลใจนะครับ
สิบห้าพอดี นะครับขณะนี้กำลังทำพิธีต้อนรับครับ
สำหรับเรื่องการฝึกการหัดเราก็จะ
โดยท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบสองนะครับ
ปฏิบัติ กันเป็น
เป็นผู้กล่าวต้อนรับนะครับ
ระเบียบปฏิบัติประจำนะครับ ตั้งแต่ตื่นนอน
บรรยากาศเช้านี้นะครับ
นะครับตีห้าครึ่งมาออกกำลังกายนะครับ ทานข้าวเจ็ดโมง นะครับเคารพธงชาติแปดโมง นะครับ
นะครับทหารแพทย์วันนี้ก็จะไปอยู่ตามที่เขาเลือกเพราะเขาสมัครเขาก็จะมีสิทธิ์เลือกนะครับตรงนี้ก็จะมีเจ้าที่มารับ วันนี้เจ็ดหน่วยตามที่ผมได้กราบเรียนตามที่ผมแจ้งให้ทราบตั้งแต่ตอนต้นแล้ว
วันนี้ผมมีโอกาสมาส่งลูกนะครับลูกชายคนเล็กนะครับ
นะครับมีเจ็ดหน่วย
ซึ่งจะไปเป็นทหาร
ที่รับสมัครลูกหลานเราในวันนี้ก็จะมารับเพราะฉะนั้นนะครับ
ตามที่ได้สมัครไว้ครับ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่
ประจำที่
ตอนนี้นะครับก็ให้ถือว่าเป็นหน้าที่ของเราแล้ว
เราพันสามนะครับค่ายสมาธิประสงค์นะครับ
นะครับ ที่จะร่วมกันรับ น้องๆคนสุดท้องของเรา
หาไม่เจออยู่
นะครับ
นั่งตรงไหนไม่รู้
ไม่พอแค่นั้นจะต้องร่วมรับ ญาติญาติพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาของทหารด้วยนะครับเพราะเราจะ
นะครับบรรยากาศ
ไม่ได้ดูเฉพาะญาติไม่ได้ดูเฉพาะทหารใหม่ที่เป็นน้องของเรา
ในการ รายงานตัวของทหารใหม่นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าทหารออนไลน์
นโยบายของผู้บังคับบัญชา
วันนี้ สิบห้า
จะ
พฤษภาครับ
ให้จะต้องให้เราดูแล
มีทุกหน่วยนะครับ
ผู้ปก
วันหนึ่งพันสองพันสาม
ผู้ปกครองเขาด้วยนะครับพ่อแม่เขาด้วยถ้ามีเมียก็ต้องดูแลเมียด้วย
มทบ พันปืน วันนี้เป็นวันรายงานตัว
ถ้ามีลูก ก็ต้องดูแลลูกเขาด้วยอย่างนี้นะครับเป็นต้นเขามีปัญหาอะไรเขามีอะไรนะครับก็สามารถที่จะให้
วันนี้ผมเองก็มีโอกาส ได้มาส่งลูกนะครับ ลูกคนเล็ก
คำปรึกษาหาทางออกให้เขาได้
นะครับ
นี่คือนโยบายนี่คือสิ่งที่ต้อง
ก็จะ ไปเป็นทหาร
หน่วยจะต้องปฏิบัตินะครับ
นะครับ
ทหารออนไลน์นะครับก็จะมีทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นายครับวันนี้จากเจ็ดหน่วยที่จะมารับเรานะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ขั้นตอนวิธีการอะไรต่างๆนะครับก็กรุณานะครับ
เตรียมใจเตรียมตัวเข้าไปเป็นทหารใหม่ นะครับ ลูกหลานเฮา
สอบถามเจ้าที่ได้เลยนะครับ
ครับเดี๋ยวจะลองสัมผัส
ตอนนี้ที่
หลานหน่อยสักคนมึง
ประชาสัมพันธ์อยู่ตรงหน้าสโมสรณเวลานี้ก็คือนะครับการดำเนินการวิธี
เวลา บ้านอยู่ไสลูก กันทะลัก สมัครมาเป็นทหาร
เข้าแถวนะครับตรวจรายชื่อนะครับแล้วก็จะจ่ายเบี้ยเลี้ยง
ชอบใช่ไหมครับ โอ้เอาให้ได้เด้อ อ่าครับครับอ่าสู้สู้เด้อเด้อ
ค่าพาหนะ นะครับให้กับเจ้าให้กับทางผู้ที่มารายงานตัวในวันนี้ทุกคนนะครับที่มา
สู้สู้ น้องอยู่ไหนครับนี่ จริงนะคุณเนาะ
ก็จะได้จำนวนสองร้อยสี่สิบบาท
โอ้เอาสู้เด้อเด้อ
นะครับหลังจากนั้นก็จะให้เข้าสู่กระบวนการกอง
อ่าครับครับ
นะครับก็เพื่อทราบนะครับ
นี่ครับ สมัครใจมาเนาะลูกเนาะ สมัครใจมาเนาะสมัครทางออนไลน์ อ๋อครับ
ถ้าน้องๆมีปากกามาก็จะเป็นการดีนะครับตอนนี้ปากกาเราเริ่มร่อยหรอนะครับทางเจ้าหน้าที่กองฝากมาประมาณนั้นนะ
มักมักบ่ทหารมักบ่ มักอยู่มักใส่ชุดเนาะ ยางสมาร์ทโก้เด้ผู้สาวเห็นนี่มักขนาดเด้
ครับเดี๋ยวกำลังจัดหากันอยู่ถ้ามีก็ถือๆไว้หน่อยผู้ปกครองที่เคารพ
อืม อกไผ่ไหลพึงยางบ่ก้มก็จอก็จอคือเอาเด้บาน
บางทีกับสิ่งที่ไม่คาดฝันก็มีเหมือนกันนะเออ
อ่ะสู้สู้ลูก ครับ
ซอยกันทำไม นะครับทหารบกทหารเรือทหารอากาศ แต่ที่เลือกไม่ได้คือให้เป็นผัดหนึ่งเท่านั้นแหละนะครับนอกนั้นสามารถเลือกที่อยู่ได้ทั่วประเทศซึ่งทหารปกติไม่สามารถทำได้นะครับถ้าสมัครในระบบปกติก็จะสามารถเลือกได้เฉพาะ หน่วยที่เขาให้สมัครได้เท่านั้นแต่
นั่งรอตรวจนะคะ ใครที่มีปากกาสามารถกรอกรายละเอียดแล้วก็เช็คประเมินอาการตัวเองได้เลยคร่าวๆนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะแล้วก็เป็นการบันทึกหน่วยของตัวเองด้วยนะคะ ว่าตัวเองอยู่หน่วยไหนเพราะว่าบางบางคนอาจจะจำไม่ได้หลังจากเข้าไป
มีอยู่ส่วนหนึ่งคืออาคารทิศตะวันตกที่เรียกว่าศาลาไทยลานที่ใช้ในการรับส่งก็คือที่เห็นด้านทิศตะวันตกผู้ปกครองจะมองไปด้านทิศตะวันตกก็จะมี
ตัวนี้เขาเอิ้นปืนหยังปืนกลหยัง นะ
อันนี้เอ่อปืนเนเกฟครับ
ฮะ
ปืนเล็กกลครับ
เออปืนเล็กกลเนเก็บ
ปืนเล็กกลเนเกฟแมน
เนเก็บของของประเทศใด
อ่าอิสราเอลครับ
อิสราเอลเนาะ
ครับ
บรรจุจักนัดปัน
เอ่อมันจะมีสายครับ
สายเนาะ
แม่นครับจะมีสายแล้วก็ซ่อง นี่ครับซ่องซ่องนี่ก็สามสิบครับ
อ๋อ สามสิบนัด
แม่น
ใส่แบบซ้ายก็ได้ครับ
อืม
แต่
เป็นสายก็ร้อยหนึ่งแบบแบบปืนกลเฮาพวก
สายก็ใส่ได้แม่น
เอ็ม หกสิบห้าเนาะ
หน่อย
แม่นแม่นครับแต่ว่าตัวนี้มันน้อยกว่าครับ
ตัวนี้มันน้อยกว่าลูกน้อยกว่าบ่
แม่นครับเอ่อการใช้งานความคล่องแคล่วมันคล่องแคล่วกว่านะครับ
เออแม่นมันเบากว่า
แม่นครับ
อืม
แต่ตัวนี้มาใหม่นี่สิแม่นแห้งเพราะมันมีกล่อง
ตัวนี้ตัวนี้ไอ้ เอ็ม
เอ็ม โฟร์ ครับ
ตัวนี้เอ็ม
เอ็มโฟร์
โฟร์ครับ
แม่นครับ
แม่น
ตัวนี้ก็ปืนกลนี่กันเนาะ
ไอ้ปืนเล็กครับ
อันนี้เป็นปืนเล็กครับ
ปืนเล็กกลเอาปืนเล็ก
ก็คือแม่นครับ
อืมมีกล้องเล็งพร้อม
นี่ครับช่องไหนครับมี
มีกล่องอะไรครับ
red dot ครับมัน ช่องไหนถือหมวกหันครับ
อืม ครับ
ตัวนี้มันคล่องแคล่วกว่านะครับมัน
ตัวนี้ตัวนี้ค่าย เอ็ม สิบหก เนาะตัวนั้นเนาะ ตัวนี้เอ็มสิบเก้าวะ
แม่นครับเอ็ม สิบหกแต่ว่าตัวนี้มันเอ่อติด เอ็ม สองศูนย์สาม ครับเป็นลูกระเบิดนะครับ
เออมีเอ็มเก้านำ
ครับเป็นลูกระเบิด
เอ็นเอ็น เก้า
นะครับขนาด
สอง
คล้ายๆ
เดียวกันกับ
ศูนย์สาม
แม่นครับมาจาก เอ็ม เจ็ดเก้าครับ
M เอ็มเจ็ดสิบเก้า แต่ว่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้ามันจะเป็นต่างหากนะครับแม่นครับแต่ว่าตัวนี้มันติดปืนเล็กติดตัวนี้นะครับติดจังซี่
อืมมันดัดแปลง โอ โอเค อืม สุดยอดสุดยอดไอ้น้องชุดยังบ่ห่อนบ่อย่างนี้
มันบ่ฮ้อนครับ
<laughs> เอาเอา
มัน
ปืนสุ่มยิงครับ
เออ
sniper
เออต้นเนี้ย sniper วันนี้
ยิงโลนึง
โอ้สุดยอดเลย ครับ ระยะ ไกลไปไหน
ไกลสุดสามพัน
สามพันสามกิโลเมตร
ครับ
แม่นวันจับว่างเนาะ
ไอ้จับว่างนี่คือแปดร้อยลงมาครับ
โอ้ครับ
แปดร้อยเมตรลงมาครับ
ใช้เวยสิมึง นี่ครับ sniper ครับ sniper โอ้สุดยอดเลยสุ่มนี่น้ำปลาน้ำเขาน้ำ นี่ไม่ไปเห็นเนาะนี่สุดตัวนี้สุดสุ่ม พ่นแม่นปืน สุดยอด พี่น้องเฮาอยากจะไปทดสอบหรืออยากจะถือ ก็ได้ได้ครับปืนนะครับ ใครอยากไปถือปืนอยากถ่ายภาพน้ำครับผมจะถ่ายภาพให้นี่ ไปวิ่งไม่ยาครับผู้เสียผู้สาวไปบ่ นั่น ปืนนี่ครับ เพื่อนเอามาโชว์ให้เฮาถ่ายภาพน้ำ หามาเลยครับ ลูกชายกำลังจะขึ้นรถไปแล้วนะครับ เราหกพันสาม สู้ด้วยบอกลาเด้อสู้ด้วยลูก อดเอาเด้อ อ่ะครับไปแล้วเออครับไปตามไปไปแล้ว เอาขึ้นรถลูก ชุดละแปดคนแปดคนครับ มุ่งหน้าสู่เราหกพันสาม เดี๋ยวผมตามไปดู นะครับ อ่าโอเคครับ ติดตามไปครับท่านผู้ชมครับ เราจะไปพันสามโอ้พันสาม ค่ายสัมปติที่ประสงค์ อุบลราชธานีนะครับ ไปแล้ว นะครับลงรถเสร็จก็มาผ่านด่านที่นี่นะครับพันสามนะครับ ที่นี่คือพันสามลงรถพันสาม กำลังเข้า แถว ถ่ายภาพถ่ายรูป ครับหน่วยฝึกเราหกพันสาม
น้องโทรติดต่อแต่อาจสิเวลาบ่หลาย
ครับ เป็นหม่องพัก
นะครับเป็นการฝึกน้องไปในโตแล้วก็ฝึกทั้งบ้านไปในโตนะครับ
ผู้ปกครองมาส่งทหารใหม่ครับที่รอหกพันสามนะครับ
เพื่อน้องจะขึ้นสนาม นะครับ ขึ้นสนามไปมันก็จะ บ่มีสัญญาณนะครับชายแดน เขมรนี่มันจะบ่ค่อยมีสัญญาณนะครับ แต่น้องก็จะมีภูมิต้านทานนะครับแต่ถ้ามีปัญหานะครับ สามารถติดต่อแอลกอฮอล์ใหม่เพื่อมีชงมีเชื้อนะครับ เชื้อโควิดมาถ่ายรูปแล้วก็จะไปคัดกรองกลุ่ม นะครับน้องคนใดออกกำลังกายหนักได้หนักพอได้จังซี่นะครับ คือว่า กินเหล้าก่อนเข้ามาเมื่อคืนบ่ได้นอนจังซี่นอนบ่หลับจังซี่เขาก็จะคัดกรองแยกกลุ่มไว้คือกันนะครับ พอแล้วก็ไปรับอุปกรณ์ ไปตรวจหาสารเสพติดก่อนต้องตรวจก่อนนะครับ ซุมื้อนี้ถามว่า อายุข้างนอกมีความผิดแต่อยู่ข้างในเฮานี่เขาอยู่ซอยเหลือกัน นะครับสิให้น้องเลิกให้ได้นะครับจบมาเป็นทหารนี่น้องต้องเลิกจะบ่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลยนะครับ แต่สารเสพติดแล้วก็จะมาลงประวัติสมัครเรียนกศนได้ครับบัดนี้ ใครจบป หก ไปนี่ สองตัวสองปีนี้อย่างน้อยต้องจบม สาม ใครจบม สามก็ต้องจบม หกนะครับเพื่อที่ได้ไปต่อยอด จบมาเป็นทหารนะครับเขาก็จะมีการฝึกวิชาชีพอีกเอาวิทยาลัย เทคนิคหรือวิทยาลัยการอาชีพอุบลวารินทร์เฮาเขามาซอยสอนนะครับ แต่ช่วงนี้พ่อแม่ไผอยากนะครับ ไปเบิ่งกันเดี๋ยวสิมีเจ้าหน้าที่นะครับผู้ซอยผู้ฝึกสองท่าน ค่ายางเขาไปเบิ่งนะครับ บ่ต้อง
เอาบานนี้สิสัมภาษณ์การฝึกเพราะว่าทหารใหม่มาฮอดแล้วบานนี้
อยู่ในร่มก่อนแล้วค่อย พ่ออยู่ได้ปรับตัวได้จะค่อยออกแดดที่ละ
สิสัมภาษณ์น้องคู่ฝึกใช้น้องคู่ฝึกกุ๊บ
น้อยๆนะครับ จะเบาไปหาหนักนะครับ
เขาฝึกหม่องทางหน้าเฮานี่เนาะมันสิมีสนามเนาะ
แม่นครับฝึกข้างหน้าสนามหญ้าเขียวๆนะครับ
บานการฝึกจะได้ก่อเขา เขาแถวทีละแปดคนบ่
การฝึกนี่ แม่นครับเป็นกลุ่มทีละแปดคนก็มีผู้ที่สีผู้หนึ่งผู้ทหารผู้หนึ่งแล้วก็น้องทหารนี่แปดคน
ครับ แปดคน
กลุ่มไผกลุ่มมัน
ครับ
มือหนึ่งกับฝึกคือกัน แต่ว่าแยกฝึกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
ครับ ครับ
เป็นมาตรการป้องกันโรคโควิด
ครับอืมย่ามฝึกใส่หน้ากากพร้อม
อย่าฝึกให้หน้ากาก
อืม
แล้วก็ฝึกในโฮมก่อนเพราะว่าเป็นการปรับตัวมาใหม่จาก
น้ำก่อน ครับอืม
ข้างนอกมาเป็นทหารนี่ก็ต้องปรับตัวก่อนเพราะมันต้องใส่พลังใส่แห้ง
ครับวิธีทำโทษเขาทำโทษแห้งมันบ่ล่ะแบบเก่าอยู่บ่
บอกครับเป็นแบบใหม่ครับเป็นท่าออกกำลังกายสิบสองท่า
แบบใหม่เนาะ อ๋อยึดพื้นนั่งกระโดดธรรมดาเฮานี่แหละเนาะ
แม่นครับ ยึดพื้น
อืม
ลุกนั่งสิครับก้าวย่อสิครับครับแล้วก็แลน
ลงนั่งอืมเออ เออเขาบ่ให้เตะให้ถีบคือเก่าเนาะเขาบ่ให้ตีให้ถีบคือเก่าเด้
แลนบ่เกินสองกิโล อะไรครับ บ่ไปตีครับ ถ้ามีออกไปนี่คือ ไอ้มีโทษเบิดครับผู้ยังมีโทษเบิดครับเพราะเป็น
โอ้ครับครับอืม ต้อง
ผู้กำกับบัญชาเขาสั่งมาแล้วครับว่า
ห้าม
ห้ามทำร้ายร่างกาย
ห้ามอยู่ใกล้ ทหารห้าเมตรบ่หรือจักเมตรแล้วหรือแล้วแต่หรือบ่ได้ห้าม
บ่ได้ห้ามครับแต่ว่าห้ามแตะเนื้อต้องตัว
แต่ว่าจะ เออ
ของทหาร
ครับ
เพราะมันมีพรบเกี่ยวกับการทำให้บุคคลสูญหาย
ครับอืม
การทรมาน
อืม
นี่คือเป็นพรบผิดกฎหมายครับ
ครับ อืม มันมีมาตรการใหม่มาเนาะ
มีมาตรการใหม่มากครับ
ครับครับนี่คือระเบียบของทหารใหม่ครับ
เน้นย้ำเรื่องโรคลมร้อนโรคโควิดเนี่ยแล้วก็มาตรการเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายนะครับ
ระยะเวลาฝึกจักเดือนบาด
ฝึกทหารใหม่ทั้งหมดหกสัปดาห์ครับหกสัปดาห์
หกสัปดาห์ ครับ
ฝึกไปแล้วสามสัปดาห์สามารถเปิดบ้านให้ญาติเข้ามาเยี่ยมน้องๆทหารได้
โอ้ครับครับอืม
พอจบหกสัปดาห์ก็จะเป็นการฝึกเฉพาะหน้าที่อีกสามสัปดาห์
ครับ
ผู้ใดบรรจุลูกตำแหน่งหยังตำแหน่งกับไปฝึกตามหน้าที่ของเจ้าของนี่ครับแล้วก็จบ
ฝึกไปนำเรียนไปนำ แม่นบ่
ฝึกไปนำเรียนนะครับจะให้น้องที่มีวุฒิป หก หรือม สาม ได้เรียนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งระดับก็คือจากป
ครับ
หก ก็จะมีวุฒิม สาม จากม สาม จะมีวุฒิม หก
ครับ
นะครับ
ผู้ใดบ่จบก็เรียนให้มันจบ
แม่ครับเรียนให้มันจบเพื่อที่น้องจะมีวุฒิเพื่อบริไปเรียนได้สิบต่อกับออกจบออกไปจากรับราชการแล้วก็ไปสมัครงานอื่นได้โดยที่มีวุฒิมสามหรือวุฒิมหก
โอเค ครับ ขนาดผู้ใดจะไปเรียนในสิบต่อก็ไปได้
แม่ไปเรียนที่ต่อไปได้
สมัครไปได้
ครับแล้วก็มีการฝึกวิชาชีพเพื่อให้น้องมี
ครับโอเค ดีดี
ผ่านการอบรมเกี่ยวกับ
ครับ
สร้างยนต์
ครับ
สร้างไฟ เวลาไปสมัครงานก็สามารถยื่นความสามารถพิเศษได้ว่าผมผ่านการอบรม
ครับ
ช่างยนต์มาช่างไฟมาสินะครับ
ครับโอ้สุดยอดเป็นนโยบายดีเนาะ
จะเป็นการเรียนในวันเสาร์ ครับ
ครับดีดีอยู่ครับ สุดยอดเอาให้มันได้เบิ่งให้ลูกให้หลานให้ผมนำไปเด้อ
ครับ
<laughs> อย่าให้มันหนีเด้อ ครับครับนี่คือสัมภาษณ์น้องนุ่งที่เป็นครูฝึกประจำอยู่
ครับ
ร้อยฝึกร้อยหกพันสามนะครับ อ่าครับสุดยอดครับโครงการดีครับ
ก็ขาดแคลนหรือเดือดร้อนนี่สิครับ แบบมีแต่ผู้เฒ่าอยู่จังซี่เขาก็สิออก
อืม
จัดชุดออกไปเยี่ยม
อืม
ซื้อของไปมอบให้แบบว่าช่วยเหลือ
ทหารที่มีปัญหาทั้งครอบครัวทหารที่มีปัญหาทั้งทั้งบ้านบ้านบ่มีก็ปลูกบ้านให้อยู่
แม่ไปทางครอบครัวมาก แม่นครับ ครับ
เป็นโครงการ
หนึ่งผัดต่อหนึ่งหลัง
เอาหนึ่งเออครับครับ
ครับครับ คือสิ สำรวจน้องๆทุกคนเลยครับว่าผู้ใดมีความเดือดร้อนที่สุดก็
ครับเดือดเดือดร้อน
ได้แค่หนึ่งหลังสร้างให้ไหม
ลำบากที่สุดแล้วเนาะ ครับ
เพราะที่เราก็สร้างแล้วหนึ่งหลังครับ
ครับครับ
ขึ้นบ้านใหม่เรียบร้อยขอประมอบเรียบร้อยครับ
ครับครับโอ้ดีดีครับ
ดีใจน้ำหนองนะครับได้บ้านใหม่นะครับเนาะสร้างมีจุดสร้างไปสร้างให้เลยครับ
อืมครับ ครับครับ อืมมีโครงการสร้างบ้านให้
ครับแม่ครับสร้างบ้านให้น้องทหาร
ทหารซึ่งได้รับความลำบาก
แม่ครับได้รับความลำบากเดือดร้อนนี่ครับ
ครับเดือดร้อนเอาโอเคโอเคโอ้ยดีดีครับครับ อีกอันหนึ่งคือ เป็นที่ว่าติดยายังมาจากทั้งนอกทั้งนอกมันแต่ว่าเขามานี่จั่งใดเขามีการบำบัดมีการปัวมีการรักษาบ่
เป็นการ
คันถ้ามีนะสมมุติว่ามีเนาะ
ตรวจ ก่อนเขาตรวจเกี่ยวกับโรคโควิดแล้วก็ตรวจปัสสาวะก่อน
เอ่อตรวจ
แล้วก็สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับว่าเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมาหรือเปล่ากับบอกนี่แหละครับบอก
ครับ เอ่อ
เคยไหนแค่นี้มา แต่บอกพอเขามาในปุ๊บกะ ไอ้น้องน้องไม่ได้ยุ่งเกี่ยวยาเสพติด
เขาก็จะบำบัดเนาะ บำบัดหรือว่า
ครับ
มันอาจจะมีเนาะผมว่าเนาะ
ครับ
อ่าโอเคครับ
ไปยังครับ
ครับบาดนี้สำคัญเด้ครับบาดนี้ ผมอยากให้ผู้หมวดเพิ่นได้เว้าประวัติความเป็นมาให้พี่น้องได้รับฟังกันครับเอ้าน้องว่าไป ขั้นต้นมาจากไสบาดนี้ ก่อนที่มาเป็นทหาร
ขั้นต้นนะครับเนาะ
ครับ
กะ ทุกวันนี้จะมีสอง
บ่
สองประเภท
สำหรับสำหรับน้องแหมสำหรับผู้หมวด
อ๋อประวัติผมครับ
ครับผม
ประวัติผมก็คือ เรียนมมปลายครับเรียนโรงเรียนมัธยมครับ
ครับ
จบมหกแล้วปุ๊บ ผมก็ ไปสมัครสอบไปเรียนในสิบ
ครับ
สมัครสอบในสิบปุ๊บก็ติดไปเรียนนักเรียนสิบปีหนึ่ง
ครับ
แล้วตอนเรียนนี่ ผมได้อันดับที่สิบของรุ่น
ครับ ครับ
ผมก็ได้โควตาต่อไปเรียนโรงเรียนในร้อยต่อ
โอ้ครับจบลอยบ่ครับ
ครับ แม่ครับผมโรงเรียนจปรครับ
โอ้โฮครับ สุดยอดเลย
กลับไปเรียนมาแปดปีครับแปดปีแต่จบมาปุ๊บผมก็
ครับ
อยากลงไกลบ้านครับผมก็อยู่กับแม่กับน้องชายพ่อผมเสียแล้วครับผมก็เลยอยากมาอยู่ใกล้ๆแม่
ครับ บ่ได้เป็นทหารเก่ามาก่อนเนาะ
บอกครับผมมาจากพลเรือนครับมาจากโรงเรียนหน่อยมมปลายครับ
โอ้ ครับครับจบหกแล้วไปสอบโรงเรียนสิบ
แม่นครับ ว่าผมก็อยากมีหน้าที่การงานที่มั่นคงมีเงินเดือนเลี้ยงแม่ได้นะครับเพอพอผมก็ก็บ่มีนะครับเพิ่นเพิ่นเสียครับผมก็เลย
ครับ ครับ เป็นตัวอย่างที่ดีเนาะสุดยอดครับ
อยาก ฝ่าเรียนฝ่ามีงานนะครับผมก็
ครับเนี่ยนายพลในอนาคตครับมีน้องนุ่ง นี่ครับ
ผมกับบ่ค่อยอยากเรียนมหาลัยนะเพราะว่ามัน
ครับ
รบกวนแม่เพิ่นเสียส่งเงินให้เรียนนะครับเพราะแม่เพิ่นก็บ่ค่อยมีปานใดครับ
ครับ ครับครับ
ผมเลยไปสอบเรียนในสิบ
บ้านบ้านผู้หมวดใช้บ้าน
อยู่กันทรลักษ์ศรีสะเกษครับ
กันทรลักษ์ศรีเกษเนาะ
แม่นครับ
ครับ ครับนี่มี
พอจบมาผมก็มาลงไกลบ้านเพื่อสิอยู่ไกลๆแม่นะครับมาถ้าเพิ่นเจ็บป่วยจังซี่
ครับ นี่ครับอนาคตเพิ่นนายพลเนี่ยครับไม่ธรรมดาเลย
ไป
<laughs> จบจบล
ครับ
ครับ ขอบคุณผู้ผู้หมวดหลายๆเด้อครับเด้อที่เป็น
ครับผม มีหยังปรึกษาก็สอบถามได้ตลอดได้ครับสิ
วิทยาทาน ครับฝากลูกฝากหลานไว้นำผู้หมวด
อยากซอยลูกหลานนะครับให้มีหน้าที่การงานได้เป็นคนดี
ครับครับครับ
ของกองทัพและก็เป็นคนดีของ สังคมต่อไปนะครับ
ครับครับครับ
ผู้ใดเคยลงผิดหยังมากก็สิมาฝึกมาหัดให้สอนน้องนุ่ง
ครับ
ออกไปช่วยช่วยเหลือสังคมเป็นคนดีนะของสังคมนะครับ
ครับครับ โอ้ ครับ สุดยอดครับ ขอบคุณหลายๆครับผู้หมวดครับ สวัสดีครับ
กันก็คือ หกสัปดาห์นะครับเดือนครึ่งนะครับแม่ครับ ในช่วงฝึกนะครับ แม่นะครับก็สามารถติดตามลูกๆนะครับในทางไลน์นะครับทางไลน์กลุ่มนะครับที่มี คิว อาร์ Code นะครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับแล้วก็ อ่าสแกนนะครับเพิ่มเพื่อนนะครับ เพื่อนะครับเขาเห็นนะครับ เพื่อคิดฮอดลูกคิดฮอดยังนะครับสามารถเบิ่งได้นะครับเขาสิส่งการฝึกแต่ละมื้อเข้าไปในกลุ่มให้ตลอดนะครับ ไอ้ที่เขาอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือนะครับกองพันทหารราบที่สามนะครับกรมทหารราบที่หกนะครับ ค่ายสรรพสิทธิประสงค์นะครับ ทหารนะครับของหมู่นะครับหมู่ลูกๆหลานๆเฮานะครับพัดนี่นะครับกะสิมีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนิดๆนะครับที่มาฝึกนำกันนะครับพัดนี้นะครับ นะครับส่วนมากนะครับของลูกๆเฮานะครับพัดนี้นะครับก็จะเป็นการสมัครใจมานะครับ สำหรับ ญาตินะครับ ลูกๆหลานๆเฮาผู้ใดเรียนจบแล้วครับเรียนจบม หกแล้วครับ ที่อยากที่อยากสอบ สอบต่อนะครับเป็นให้เพื่อนสอบต่อนะครับ มีบ่ครับ อยากให้เพื่อนสอบต่ออยากให้เพื่อนเป็นในสิบนะครับเป็นในร้อยในวันข้างหน้านะครับ มีบ่ครับ อ่านะครับขอบคุณครับ ก็นะครับหน่วยของเฮานะครับให้ให้ความสำคัญนะครับกับน้องทหารใหม่นะครับที่เขามานะครับ มีการติว มีการพาไปสอบ มีการพาไปออกกำลังกายนะครับเพื่อนะครับให้สอบได้นะครับ เมื่อวันที่ห้าไอ้เมื่อวันที่สองที่ผ่านมานะครับ ก็มีน้องๆจากกองพันทหารราบที่สามของเฮานะครับไปรายงานโตนะครับ สิบเจ็ดคนนะครับ ซึ่งนะครับ สอบติด เป็นอันดับหนึ่งนะครับของภาคอีสานนะครับ นะครับ ติดนักเรียนในสิบหลายที่สุดนะครับ รอบแรกติดอยู่สี่สิบคนนะครับรอบที่สองนะครับอาจจะมีตกนะครับในการเทสร่างกายนะครับ แล้วก็การสละสิทธิ์นะครับก็เหลืออยู่ไอ้สิบเจ็ดคนนะครับ ดังนั้นนะครับ สำหรับญาติๆนะครับ คนที่อยากให้ลูกหลานเฮานะครับ เติบโตเป็นทหารนะครับในวันข้างหน้านะครับรับอาชีพนี้ไปนะครับ ก็คิดถึงแล้วนะครับแล้วก็ลูกๆหลานๆไผนะครับที่นะครับอาจสิบ่ทันได้ว่าสิสอบหรือว่าบ่ทันมีวุฒิการศึกษานะครับ จากที่เขามานี่นะครับ บ่ทันจบมบ่ทันจบมสาม จบปหกมานะครับ จบมสามนะครับแต่ยังไม่จบมหกนะครับ ซึ่งระยะเวลาที่รับราชการอยู่นี่นะครับ ของเฮานะครับก็สิมีการให้ น้องสมัครกศนนะครับ สมัครกศนตั้งแต่มื้อเริ่มแรกที่เขามานะครับเรียนจบออกไปนะครับเวลามันอาจจะเสียไปประมาณปีสองปีนะครับสำหรับคนที่ บ่ได้ว่าสิมาเป็นทหารในอนาคตนะครับ ก็นะครับออกไปก็ยังมีวุฒิมีการศึกษานะครับมีนะครับการ สอนนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกๆหลานเฮาส่วนมากก็เป็นผู้ชายนะครับเป็นผู้ชายก็สิมักทั้งสร้าง สร้างยนต์สร้างกลสร้างไฟสร้างเครื่องนะครับของเฮาก็สิมีครูนะครับมาสอนให้นะครับ
ว่าทั้งคนยังบ่แสดงอาการ
ครับขณะนี้กำลังฟังผู้กองพันนะครับ
อาจจะไปติดกลุ่มก็ติดแค่แปดคนน่ะ ก็กักโตครบแล้วปุ๊บกะ
แนะนำ
บ้านนี้เขาจะจัดกลุ่มใหม่
แล้วก็บอกระเบียบการต่างๆเกี่ยวกับทหารใหม่ให้ผู้
พอพอกักโควิดแล้วบ้านนี้เขาจะจัดกลุ่มจุ่มกลุ่มใหม่บ้านนี้ผู้ใดอ้วนจะเอาไปอยู่ข้างทางบ้านนี้เพราะว่าเทศให้ผู้ใดอ่านหนังสือ
ปกครองที่มาส่งทหารใหม่ฟังนะครับ ผู้บังคับกองพันพันรองพันสาม
บ่ออกก็เอาไปอยู่กลุ่มหนึ่งกับสิฝึกให้ให้หมู่มาสอนอ่านออกให้เขียนได้ มันก็มีเด้ผมผมว่าบ่มีบางคนนี่อ่านออกเขียนบ่ได้เขียนได้อ่านบ่ออกก็บ่มีที่เขียนได้อ่านบ่ออกคือเพิ่นไปจำเอาเพิ่นจำเอาอย่างเดียวนะครับกะสิกะสิแบ่งกลุ่มไผอ้วนบานนี้ไผป่วยเช่นเพิ่นมีความดันเพิ่นมีอิหยังก็แยกเป็นประเภทไผเคยมีกลุ่มประวัติยาเสพติดบ่แข็งแรงก็ก็แยกไว้ก็สิแยกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มบัดนี้ ไผอยากเป็นในสิบก็สิแยกกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเพราะว่าส่งเสริมต้องต้องต้องติวให้จังซี่นะครับก็จะแบ่งกลุ่ม แบ่งกลุ่มเหมือนกลุ่มละแปดคนคือเก่าแปดคนนี่ที่มีผู้ในสิบผู้หนึ่งผู้ฐานผู้หนึ่งอยู่สำนองไปตลอดนะ ป่านนี้เยี่ยมญาติแล้วฝึกอาทิตย์แรกหรืออาทิตย์ที่สองเยี่ยมญาติ สัปดาห์ที่สามมานี่ฝึกไปสองสัปดาห์แล้วสัปดาห์ที่สามผู้ปกครองก็มาเยี่ยมญาติได้ทุกวันอาทิตย์มานี่ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าฮอด สี่โมงแลง ก็เยี่ยมญาติก็มาพบปะ ลูกหลานได้แต่บัดนี้ไผไผบ่สะดวกก็บ่เป็นหยังบ่ตรงกับวันอาทิตย์ถ้ามีความจำเป็นพ่อแม่เพิ่นบินมาจากต่างประเทศมันยังมันยังก็มาได้ปกติแต่ว่ากะที่พบเป็นบุคคลบ่ได้เป็นเหมือนทุกคนนะครับก็มาขอส่งเป็นกรณีได้นะ แต่บัดนี้ก็เดี๋ยวผู้ผู้ปกครองก็สามารถที่อันนี้คือมาเบิ่งตอนนี้เป็นกระบวนการเขาเอิ้นกระบวนการคัดกรองก็คือเขาจะมีการตรวจ เอ ที เค ก็รับของรับของแล้วเขาก็สิตรวจเหี่ยวซักประวัติว่าไผเคยเสพยาเสพติดมาแน่แต่ก็บ่มีความผิดก็คือ ลางคนก็ย่านบ่ได้เสพก็อัดเข้ามาก็มีเข้ามาปุ๊บเขาก็ ตรวจสารเสพติดไผพอบาดเขาก็สิได้ดูแลเป็นพิเศษก็คืองด บ่ให้น้องเขาเขาไปเสพจนจบแล้วนะบาดนี้ก็ พอปล่อยกลับบ้านฝึกประมาณสองเดือนครึ่งที่ได้กลับบ้านกลับบ้านไปกับบัดนี้วงล้อมเฮ็ดงานก็ประมาณหนึ่งเดือนพักหนึ่งครั้งประมาณสัปดาห์หนึ่ง เดือนหนึ่งเพิ่นก็เฮ็ดอยู่หน่วยนี่สามสัปดาห์ก็กลับไปพักสัปดาห์หนึ่งนะแล้วก็ อ่า ช่วงพักนี่ถ้าเพิ่นไปเสพยาเสพติดเข้ามาปุ๊บนี่ไผกลับเข้ามาเขาสิตรวจก่อน ไผเสพยาเข้ามาปุ๊บนี่ถูกลงโทษกับสิงดพัก หนึ่งเดือนถ้าไผตรวจพบปริมาณมากก็สิส่งขัง เรือนจำนะไผแบบไปเอายาเข้ามาได้หลายแต่ไผเสพเข้ามาปุ๊บนี่ก็งดพักกะกักบริเวณไว้นะ คือเขาไปหากลับบ้านไปส่วนมากกลับไปอีกทั้งคนทั้งคนก็เลิกไปเลยก็มีนะครับอยู่นี่ก็สิบ่ได้สูบยานอกจากผู้ปกครองตอนมาเยี่ยมญาติที่ร้อยให้ลูกเจ้าของสูบแต่อยู่นี่ก็บ่มีการให้สูบบ่มีการ อ่าเล่นการพนันกินอ่าเรื่องอบายมุขทุกอย่างนะครับ ก็จะไปกินข้าวก็กินข้าวอยู่โรงเรียนมื้อหนึ่งสามคาบแต่ช่วงนี้เจ็ดมื้อเขาเฮ็ดข้าวกล่องมาให้เพราะว่ายังบ่ไปให้ไปกินเพราะว่าย่านมันเป็นโควิดแล้วมันติดกันตอนนี้เขาก็สิแจกข้าวกล่อง กลุ่มละสิบคนเพราะว่ามีครูครับ ในสิบอยู่เป็นเป็นแปดน้องแปดครูสองคนเป็นสิบกับกลุ่มละสิบก็กินไปน้ำเขาก็สิเป็นน้ำถังในสันไห้กลุ่มหนึ่งก็มีถังของเจ้าของเติมไม่กวาดกับของเจ้าของหยังกับของเจ้าของทำความสะอาดในเขตของเจ้าของ นะอาบน้ำเขาก็จะแบ่งเป็นห้อง ห้องหนึ่งสี่คนยังสินะแบ่งเป็นห้องของไผของมันบ่ให้ติดกันบ่ให้ปนกัน นะครับเพื่อหลังจาก เพิ่นบ่เป็นโควิดแล้ววันที่สิบเก้าเขาจะตรวจอีกเทื่อนึงอ่าปลอดบ่ทุกคนแล้วปุ๊บบัดนี้สิเริ่มไปกินข้าวโรงเลี้ยงได้แล้วบัดนี้ นะกินข้าวโรงเลี้ยงมันก็ บ่คือสมัยตะกี้เดี๋ยวนี้เขาก็คือมีอาหารสองอย่างนะก็หักจาก เงินของน้องๆหาเงินเดือนน้องๆนี่ปุ๊บเนี่ยก็ ก็จะหักแต่ค่าอาหารแล้วก็ค่าชุดที่เพิ่นใส่แต่เพิ่นสิใส่ได้ชุดวอร์มสิมีชุดวอร์มเขาจะตัดชุดวอร์มให้หลังจากนั้นเงินเดือนก็จะโอนให้ แล้วแต่แล้วแต่ความประสงค์ของพลทหาร ทั้งคนก็เขาสิมาเปิดบัญชีให้ธนาคารเขาจะมาเปิดบัญชีให้เขาใส่ใส่อ่าทั้งโทรศัพท์ทั้งคนก็โอนให้ แล้วแต่ความประสงค์เพิ่นนะ ทั้งคนก็ถ้าถ้าบ่มีเนี่ย ถ้าทั้งเทื่อพ่อแม่ทั้งเทื่อเพิ่นโอนให้พ่อแม่ทั้งเทื่อเพิ่นเอาไว้ใช้เองทั้งเทื่อเพิ่นโอนให้เมียก็มีโอนให้ผู้สาวก็มีนะ แล้วถ้าเพิ่นถ้าครอบครัวบ่มีการโอนก็สามารถเอาเงินสดนี่ ให้ไป ให้ผู้ปกครองได้แต่ว่าตอนเดือนแรกมันยังฝึกบ่จบอาจจะฝากผู้ฝากหยังไปเอาไปให้ก็ได้ถ้าอาจจะโทรศัพท์กันนัดแนะกันหรือจังไดผู้ปกครองมาเอาก็ได้เงินเดือนนะเดือนแรกของเพิ่นน่ะ หลังจากนั้นพอเพิ่นฝึกจบน่ะเดือนที่สามน่ะจะเป็นปกติแล้วแต่เดือนแรกเดือนสองนี่คือ เพิ่นบ่ได้ออกไปอ่ะนะ อาจจะเพิ่นจะเอาเงินไปให้ที่ใดก็อาจจะโอนกันหรือบ่กะรับเป็นเงินสดผู้ปกครองมากก็ได้นะครับ ถ้าไผออกสนามก็สิได้ อ่าค่าครองชีพเพิ่มค่าไอ้เงินเสี่ยงภัยเงินเสี่ยงหยังเพิ่มนะครับ อ่านี่ก็คือขั้นต้นนะที่ผมบอกให้ฟังนะมาก็บ่บ่ต้องไปห่วงของกองพันผมนี่ ค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติแหละครับไผมาปุ๊บสามารถขี่รถวนได้เลยนะธรรมชาติต้นหมอกต้นไม้ร่มรื่นนะครับ อ่านโยนโยบายของผมเนี่ยคือให้คิดว่า เป็นลูกเป็นหลานคือว่าเป็นลูกเป็นหลานของเขาคือว่าเป็นน้องเขาแบบผมจะคือว่าพลทหารเนี่ยคือน้องของผมนะเขาคือยังไงเขาหวังดีต่อน้องเขาเขาต้องเฮ็ดจังซั่นนะ เรื่องลงโทษนะห้ามก็ห้ามลงโทษเกินกว่าเหตุถ้าผมจับได้ปุ๊บครู่ก็โดนลงโทษเลยผมจะเอาครู่ไปขังอ่าที่ผ่านมาก็มีแอบไปสอนทหารก็เอาไปขังถ้าจับได้น้องทหารบอกปุ๊บเพราะว่าน้องทหารบ่ต้องห่วงมันมีไล่กลุ่มจังหน่อยเขาแห่ผู้ปกครองสมัครไล่กลุ่มผมก็จะอยู่ในไล่กลุ่มปุ๊บถ้าน้องทหารบอกให้ฟังปุ๊บเขากะ บอกในไล่กลุ่มก็ได้แล้วก็หรือบอกกะ ทั้งคนผู้ปกครองเขาจะไล่มาหาผมส่วนตัวเขาจะบอกว่าปา อ่าอ่าน้องบอกว่าผู้นี้ บอกบ่มวนลงทวงนี้ผมก็บอกผมก็เลยไปจัดการให้นะครับเพราะว่าสังคมเฮามันก็จะมีกันนะทุกสังคม นะครับกัน บานนี้พอเขากลุ่มแล้วกับเบิ้งลูกเบิ้งหลานเขาจะถ่ายรูปนี่แหละแต่ละมือเขาจะถ่ายรูปแต่เขาจะถ่ายรูปเป็นเป็น bubble เห็นทุกคนแต่บ่ได้ไปถ่ายทุกคนเพื่อมันหลายนะครับร้อยทุกคนนะถ้าจะถ่ายทุกคนมันกับอันนี้ นะบานนี้คู่บานนี้พ่อใน bubble หนึ่งน่ะมันจะมีครูในสิบอยู่ผู้ปกครองของแต่ละกลุ่มนั่น add ไลน์ของครูเฉพาะโดยตรงก็ได้ มันยังที่ไหนอยากอ่านอยาก อ่าใกล้ชิดเพราะว่าถ้าไล่กลุ่มใหญ่มันผู้ปกครองนี่ร้อยกว่าคนเขาสี ให้ ให้เห็นเป็นภาพรวมถ้าเขาอยากเจาะจงคุยกับลูกเขาเออเห็นจังสันจังสีมันเป็นยังไงสบายดีบ่จังสีนะ